ที่อีกครั้งของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐในจังหวัดปทุมธานีเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเมื่อสนามเลือกตั้งปทุมธานีเป็นสิ่งที่พลเอกประวิตรมั่นใจ ว่าจะไปสู่โอกาสกวาดสสได้สำเร็จ เนื่องจากขณะนี้ได้แม่ทัพใหญ่ที่ชื่อเสวกประเสริฐสุขอดีตนายกอบจ.ปทุมธานีที่แยกทางจากพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกอบจ.ปทุมธานีมาจัดทีมเลือกตั้งให้พรรคพลังประชารัฐขณะเดียวกันชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรี DES ในฐานะแกนนำพลังประชารัฐภาคกลางได้เข้ามาทำงานร่วมกับเสวกอย่างใกล้ชิดและเปิดตัวผู้สมัครสสปทุมธานีไปแล้วทั้ง7เขตโดยสาเหตุที่พลเอกประวิตรมั่นใจว่าพรรคพลังประชารัฐจะมีชัยชนะต่อพรรคเพื่อไทยที่มีผู้นำอย่างอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเพราะคนที่ชื่อเสวกอดีตแม่ทัพใหญ่ของพลตำรวจโทคำรณวิทย์มีดีกรีเคยโค่นแชมป์อย่างชาญพวงเพชรอดีตนายกอบจ.ปทุมธานีมาแล้วภายหลังนายกใหญ่เป็นผู้ชักชวนบิ๊กแจ๊สร่วมก่อตั้งกลุ่มคนรักปทุมก่อนชนะสนามเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีและพลตำรวจโทคำรณวิทย์ก็ได้แต่งตั้งเสวกเป็นรองนายกอบจ.ปทุมธานีเมื่อปลายปี 2563 ที่ผ่านมา จากนั้นเสวกตั้งใจจะลงสมัครสสปทุมธานีในนามพรรคเพื่อไทยแต่ท้ายที่สุดก็มีกระแสว่าบิ๊กแจ๊สเจอแรงต้านจากสุภชัยนพขำสสปทุมธานีเขต 2 พรรคเพื่อไทยก่อนไปสู่จุดที่เสวกต้องตัดสินใจเลือกเส้นทางใหม่ทางการเมือง ต่อมาในช่วงปลายเดือนมกราคม 2566 ชัยวุฒิได้เปิดตัวผู้สมัครสสปทุมธานีทั้ง 7 เขตประกอบด้วยเขต 1 เสวกประเสริฐสุขเขต 2 นพดลลัดดาแย้มเขต 3 ยุทธวัฒน์หานเกียรติกล้าเขต 4 ปรีชาชื่นชนกพิบูลเขต 5 วิรัตพยุงวงศ์เขต 6 เกียรติศักดิ์ส่องแสงและเขต 7 กฤษณาวงคำแต่ไฮไลท์จะอยู่ที่นายกใหญ่ลงสมัครสสปทุมธานีเขต 1 พื้นที่อำเภอเมืองปทุมธานีและอำเภอสามโคกไปชนกับแชมป์หลายสมัยอย่างเสียฮะสุรพงษ์อึ้งอัมพรวิไลสสปทุมธานีจากพรรคเพื่อไทยซึ่งหลายฝ่ายประเมินว่าจะเป็นศึกใหญ่ระดับช้างชนช้างส่วนความเคลื่อนไหวจากพรรคเพื่อไทยขณะนี้เป็นพรรคพลังประชารัฐมองว่ายังไม่เป็นเอกภาพเนื่องจากมีการแยกออกเป็น3ก๊กคือก๊กพลตำรวจโทคำรณวิทย์ก๊กตระกูลบ้านใหญ่นบขำและก๊กของเสี่ยฮะสุรพงษ์ทำให้ฝ่ายพรรคพลังประชารัฐมองโอกาสลงสนามเลือกตั้งใหญ่ในปทุมธานีครั้งนี้จะลงสู้อย่างเต็มที่จึงเป็นที่มาในการลงพื้นที่ของพลเอกประวิตรเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์เพื่อสนับสนุนทีมบ้านใหญ่ตีฝ่ากระแสแลนสไลด์ให้สำเร็จดังนั้นหากวัดที่กระแสการเลือกตั้งในจังหวัดปทุมธานี ก็เป็นฝั่งเพื่อไทยที่ยังมั่นใจว่าจะไปถึงเป้าหมายแลนสไลด์แต่ฝั่งพรรคพลังประชารัฐที่เชื่อว่าการได้เสวกประเสริฐสุขมาเป็นแม่ทัพใหญ่ก็มีโอกาสจะพาทีมงานเมืองปทุมไปสู่การคว่ำพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งใหญ่ได้ทุกเมื่อ